ลูกลูกศิษย์ผู้เก่ง
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลญาณนี้ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สินธโร หนูชื่อเด็กหญิงเกวลินวังแก้วนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนวัดมงคลวุฒาวาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ได้เข้าร่วมโครงการสมาธิกับสถาบันที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัดสารธรรมารามจำนวนสองครั้ง วันนี้หนูจะมาเล่าประสบการณ์การทำสมาธิ เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนรู้นะคะ ประสบการณ์ที่หนูได้จากการเข้าค่ายสมาธิกับครูวิทยากรพลังสถาบันพลังจิตตานุภาพ หนูได้รู้ว่าการนั่งการเก็บสมาธิที่ถูกต้องทำอย่างไร หนูได้ใช้เวลาว่างที่ผ่านมาอย่างมีสติ และหนูได้สร้างบุญกุศลให้กับตนเอง หนูได้นำกลับไปใช้ที่บ้าน โดยก่อนนอนทุกคืนหนูจะสวดมนต์นั่งสมาธิ และในปีที่สองโรงเรียนได้จัดการเข้าค่าย โดยการฝึกการนั่งการเดินสมาธิ การกำหนดจิตทำให้หนูได้รู้ว่าจิตที่สงบจิตที่แน่วแน่ของหนูอยู่ตรงไหน ทำให้จากที่หนูเป็นคนที่ว่าไม่ตั้งใจเรียน ทำให้หนูมีความตั้งใจเรียนมากขึ้นกว่าเดิม ผลการเรียนของหนูดีขึ้น การทำสมาธิมีผลต่อชีวิตหนูหลายอย่าง เช่น ผลการเรียนดีขึ้น มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น มีความมีการคิดไตร่ตรอง หนูขอขอบคุณ อาอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สินธโรที่มอบทุนให้แก่หนู การทำสมาธิทำได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่ สามถึงห้า นาที ทุกวันทุกเช้าทุกคืน หนูขอกราบขอบคุณทางครู และโรงเรียนมงคลทาวาสและครูวิทยากรสถาบันจิตอนุภาพ สวัสดีค่ะ